สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมก็มารีวิว skin Joseph ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ เท่ ปัญหาคือมันกดตรงไหนนะ รายการแข่งขันไม่ใช่ ผมยังไม่ชินกับ ไอ้พวกหน้า UI ใหม่อะกดปกติก็ได้ ไอ้นี่ปกติมันก็ไม่มีนี่หว่า มันเพิ่งอัปเดตมา โอเค แต่ ผมว่าหันห้องไม่น่านานหรอกมั้ง คนเขาน่าจะลองเอานักข่าวมาเล่นกัน เพราะฉะนั้นก็ ห้องเร็วแน่นอน มา นี่ โอ้ค้างค้างเอาไม่ได้ค้างผมกดไม่ติดเหรอ เอ้ามัน อ๋อ โอเคกดไม่ติดเฉยๆแล้วก็ เป็นโจเซฟอ้อช่วงนี้ก็ฟรีทุกตัว ดีมาก นี่โจเซฟ รอ เดี๋ยวผมขอดู perk นิดนึง ก็ยังไม่ค่อยชินกับอันใหม่ ผมไม่เอาตาแดงไปแล้วกัน กับบลิง ก็มารีวิว skin เนาะ ก็ skin นี้ skin ชื่อเงียบสงบครับ มา skin เป็น skin ม่วงของลูกแก้วที่1 season 26 เผื่อใครมาดูย้อนหลังแบบเป็นปี ก็มาตอนอัปเดต 2.0 ครั้งแรกเลยครับ มาลูกแก้วแรก ก็ถ้าเห็นงงๆอะไรก็เกมมาเพิ่งอัปเดตครับ เกมเริ่มแล้ว อู้ ผมลืมดูตอนล่างที่อยู่โลกจริง โอ้หน้ามีแบบหน้าแตกนิดนึง นี่สวยมาก ผมว่าหน้าโบสถ์ตรงนี้น่าจะมีคนนึง หรือเปล่าหรือว่าผมจำผิด นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วสาวน้อย เอ๊ะ สาวน้อยเหรอ ใช่ใช่สาวน้อย เริ่มงงสาวน้อยกับนักข่าวแล้ว โหแล้วดาบโจเซฟ สาวน้อยเขาน่าจะวาร์ปหนี ตรงนู้นเหมือนมีเครื่องปั่นเดี๋ยวผมลองเดินไปดู แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันจริง อ๋ออ๋อเจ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 อ โหเจอข่าว แผลเดียวพอ สาวน้อยวาง วางก่อนผมไม่ได้ timing เป๊ะขนาดนั้น ไม่มีคนฮะ ก็ผมไม่ได้ main Joseph เพราะฉะนั้นถ้าเล่นตรงไหนขัดใจก็ขอโทษด้วยครับ ผมไม่ใช่ main Joseph นี่ ลากเพื่อเปลี่ยนหน้า ไอ้ด้านขวาตรงนี้เมื่อก่อนคำข้อความมันยาวขนาดนี้เลยเหรอ เขาลุกกันมาแล้ว โอ้แล้วเขาใส่นกเลย อู้ คนนี้เขามี skin ไวท์เซีย รอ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  เทเลช็อค อึ๊บถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน คำนับเป็นพิธีสักทีหนึ่ง เอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด คำนับ แล้วสาวน้อยเขามาทำอะไรนะ เดี๋ยวผมเร่งเฟสเขาเลยแล้วกัน นี่ อ๋อ เมื่อกี้ไอ้อลิสเขาเอา ตัวตุ๊กตาไม่ เรียกตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตาสิ เอาน้องแล้วกัน เอาน้องมาช่วย กลัวหายมากเลย เฮ้ย เสียเล่น emote กัน ได้ skin ใหม่ สวยมาก เออเนาะทำไมผมไม่ปรับกราฟิกสูงเนาะผมก็ลืม ไม่ทันแล้ว รีวิว skin ทั้งที ตีดักไว้ก่อน เอาเฟดเอาอ๋อเขากดไฟวิว แล้วสาวน้อยสิงผิดตัวหรือเปล่า ใช่เหมือนสาวน้อยเขาจะสิงผิดตัว เอาแผลไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป แล้วเขาพยายามเอาตุ๊กตา ไม่ใช่ตุ๊กตาบอกแล้วจะเรียกน้อง เขาพยายามเอาน้องมา เอามาบล็อกเหรอ อาจจะเอามาดักไม้ เสียเขาไม่น่ามีนกนะ เพราะว่า ดูไม่น่ามี ไม่ค่อยมีจังหวะให้ดูด ถ้าเกิดว่าไทยแดงมันดูดไม่ได้ก็เลยเมื่อกี้น่าจะดูดไม่ได้ ฟึบ ไม่โดน สวยมากที่ไม้ไม่ดูด ก็อันนี้เป็นเฟสสุดท้าย เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกดย้อนรอยเท้าหา อ้าว แล้วรอยเท้าชัดขนาดนี้ไม่ต้องกดหาแล้วแหละ นี่ โอ้แล้ว skin นี้มงกุฎสีทองอารามแบบ สวยเลย ตัดกับสีขาวดีมาก แล้วตรง ดาบมีเป็นออร่าแดงๆด้วยตรงที่ด้ามจับ ดาบเป็นแบบ ไม่เชิงคัตลาสคัตลาสจะเป็นพวกแบบดาบโจรสลัดครับ แต่ว่าอันนี้ดูเป็นแบบเหมือนดาบอัศวินสมัยก่อนดาบอังกฤษอะไรประมาณนั้น มีตรงด้ามจับด้วย เอาแล้วอยู่กัน2คนตรงนี้ น่าจะล้ม2คน ถ้าผมคิดไม่ผิด เพราะว่าผมเคลื่อนขึ้นมา โอเค ล้ม2แล้วข้าวเจ็บด้วย เอ้า เมื่อกี้มองไม่เห็น ต่อไปคือต้องดูเครื่อง เพราะว่าถ้าเขาจุดผมอาจจะแย่ เพราะผมไม่ได้เอาตาแดงมา ผมไม่แน่ใจว่าคาวเขาเจ็บถึง 75 หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าถึง โอเค ตอนนี้ระยะยังไม่ไกลพอ เขาน่าจะมาจากฝั่งสุสาน ไม่นะ โอเค ยังไม่เจอ เฟสแรก ทันเหรอ ไม่ทัน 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 ทัน เมื่อกี้ผมเล็งอลิสนะ แต่ เออ เนาะ สาวน้อยก็ชื่ออลิสนี่ว่า โอเค ผมเล็งอลิสตอนโต แต่ได้อลิสตอนเด็กมา ดูเครื่อง ไม่มี ต้อง ไม่อ้าสิ ไม่มีตาแดง ถึงคราวเขาจะไม่ได้เอาจุดมาด้วยก็ตามที จริงๆเมื่อกี้เขา ถ้าผมเล่นผมเอาไอ้น้องดักแน่ ถ้าผมไล่ต่อไปนี้น่าจะได้2คน ยกเว้นแต่ว่าสาวน้อยเขาจะลงมา ถ้าสาวน้อยเขาลงผมเก็บสาวน้อยแน่ เรียกแล้วงงอ่ะ มันแบบสาวน้อย2ตัว เป็นสาวน้อยตอนเด็กกับสาวน้อยตอนโต ถ้าจะถามว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่ตีผมตอบสั้นๆเลยว่าไม่รู้ โอเค เขาต้องข้ามไม่เขาไม่ข้ามฮะ เอาสาวน้อยโตก่อนแล้วกัน จริงๆไม่เอาสาวน้อยเด็กก่อนดีกว่าเพราะว่าสาวน้อยเด็กเขาวาร์ปได้ ไม่งั้นต้องเก็บสาวน้อยโตแล้วเทเลไปประตูนั้น ได้แค่2คนฮะ ไม่ โอเคได้แค่2คนจริงด้วย ไม่มาโดนแก้ท้ายเกม ไม่ได้สนเครื่องเลยตอนนี้ ก็สำหรับคนเล่นโจเซฟไม่เป็นแค่นี้ผมพอใจแล้วแหละ เอ๊ะเนี่ยกดผิดอะปกติถ้าคำนับ ผมเอาไว้ตรงเนี้ยแต่ของโจเซฟผมเอาไว้ตรงนี้ไม่ค่อยได้เล่น เซอร์เขาแรงก็น่าจะประมาณช้างต้นๆกิฟฟินปลายๆผมก็พอใจแหละ แต่ skin ใหม่โจเซฟหล่อมากใครอยากได้ก็รีบๆสุ่มเอานะครับไม่ก็ ถ้าใครมีบัตรแรกก็เดี๋ยวรอหมดซีซั่นแล้วก็ค่อยใช้บัตรแรกแลกเอาก็ได้ไม่ก็รอเข้าลูกแก้วซีซั่นเก่า ยังไง skin นี้เข้าลูกแก้วซีซั่นเก่าแน่นอนครับเพราะว่าเป็น skin ม่วง ส่วนใครอยากได้ skin ทอง skin อลิสก็ต้องรีบๆเอานะครับ เดี๋ยวไม่ทัน สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับจากลาไปด้วยโจเซฟหล่อๆอีกสคริปต์หนึ่ง